แม่เจ้าโว้ย โอปอล์ ปาณิสรา ฟาดลุคเผ็ดอินเตอร์ช็อตเดียวคือยอม ทำเอาไอจีลุกเป็นไฟระอุ เมื่อนักแสดงสาวมากฝีมือ โอปอล์ ปาณิสรา ออกมาปล่อยทีเด็ด ที่ทำเอาชาวเน็ตต้องตะลึง เพราะนานๆทีจะออกมาปล่อยความเซ็กซี่ อวดผิวพรรณให้โลกได้เห็น โดยล่าสุดสาวโอปอล์ได้เปลี่ยนโหมดเข้ามาโหมดเผ็ดสาวอินเตอร์ มาในลุคบอดี้สูทสีเนื้อตัดกับสีผิวแทนของเจ้าตัว ทำให้ดูมีออร่า โชว์ผิวพรรณที่เปล่งประกาย แต่งหน้าทำผมจัดเต็ม มาพร้อมท่าโพสสุดแซ่บ แอนบั้นท้ายสุดปัง อวดบอดี้สัดส่วนที่เป๊ะผอมเพรียวเรียวบาง แหม่แหม่แหม่เรียกว่าตั้งแต่ผอมก็แซ่บแบบต่อเนื่องจริงๆนะจ๊ะ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็ไม่รอช้า รีบเข้ามาขย่มยอดไลค์ให้กับสาวโอปอล์กันอย่างถล่ม แถมยังคอมเมนต์ชมเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่แซ่บไฟลุกมาก